สวัสดีค่ะ วันนี้เรา
อยู่ไส
มาอะไรกันไง
ร้านอยู่ไส
DIY ไง อย่างนี้ปะเนี่ยลืมล็อกรถ เรามาทำอะไรกันนะคะ
โอบาสตีน
โอ้ย มารถติดตามนั่น เราจะ
นี่เดียวมีผาเช็ด
<laughs> นี่ไหนก็มีเดี๋ยวมันจะมีทุกอย่าง
มันมา
ไอเตี้ยเปล่าหันเราจะมาดูโต๊ะนะคะ FC นะ เราจะดูอะไรนะคะที่ได้เหลือมากกว่านั้นนะคะแล้ว
โอ้ยปั่นแต่พามุกมากเลย
ไม่อยากจะเชื่อนะคะ ว่าที่บ้านม่วงก็มีแบบนี้ด้วย โอ้ my god
เราเพิ่งมาครั้งนี้
นะ
หัวจะมา
โอ้ยดีด้านนี้ก็มีของใช้อู้เยอะแยะเลยดีเด นี่มาทางซี่ไหม เนี่ยอู้หู ไม่จะเว้ย อยากได้หยังพูน่า
อ๋อ
ว้ากิเลสตัณหาก็เกิดขึ้นพูน่า นะคะ FC อันนี้อยู่ที่บ้านม่วงนะคะ โอ้ครั้งแรกนะคะ โอ้ ดีมีทุกอย่างเลยตัวนี้ดี
เออ
เออ โอ้ อ่ะห้องมาอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs>
เรามาซื้อโต๊ะ
เราไปดูข้างหลังก็มี โอ้ เหมือนซูเปอร์หัวหน้า โอ้อยู่นี่หมดเลยดีเด
ทางขยะก็สวยมาก
อันนี้ไง อ่ะพี่จริงอ่ะให้ซื้ออันนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วยเหรอ สามันไว้เนาะ
นี่ฮะ
มันพออยู่ที่เงิน1,000
เอาเนื้อก็ได้
นะ เอาไปอย่างอันเดียว ก็ต้องใช้สามอัน
นี่กูนี่ ก็มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออไปเบิ่งราคาโต๊ะก่อน
ไปดึงโต๊ะก่อนดูโต๊ะก่อน นี่ใส่ฮะ โอ้ อยู่ในลาซาด้ามีหมดแบบนี้อ่ะ แบบนี้น้องทาง
นี่ไงที่ผมอยากได้มันต้องเป็นแบบนี้เอา บ่แม่นนั่นคือของเธอซื้อมาบางๆ
สั่งอันนี้เป็นแผ่นอะไรแผ่นละ31 บาทไหม
เออแหละมันต้องซื้อแบบนี้
โอ้โห โอ้เสื้อ
ยืดใส่หรือโต๊ะเฮาคือบ่มี
เนี่ย
ไม่มี
ดูกัน
จะได้พาเข้าไปหมองเก่า
โอ้พี่แนนเดโซนพลาสติน สุดแล้วนะคะ น่าจะมีนะเด
ฮะ
มันน่าจะมีนะ
บ่มีบ่มี
โอ้โหนะคะ อันนี้เราขออนุญาตทำคลิปแล้วนะคะ FC เยอะเลยอ่ะ โอ้โห สำหรับนักช็อป ใครที่ชอบช็อปนะคะ บอกว่าที่นี่ก็มีนะคะ โอ้เป็นชั้น อ๋อ โห เอามุกตามาไม่ได้เลยเนี่ย มุกตามานี่ จบเลยนะครับ เดีย ไม่เสีย ขยะ โอ้แบบม้วนก็มี เราจะเอา แบบม้วนด้วยนะคะถังขยะ ถุงขยะเนาะ นี่ไง โต๊ะอีหยังเนี่ย อุ๊ย ตะกร้า โอ้โห ของตกแต่งบ้านนะคะ มีทุกอย่างเลยนะ FC โอ้ คือมักโซนนี้แท้โซนนี้ก็ น่ารักน่ารักมากนะคะ ตุ๊กตา โซนแก้วนะคะ โห
ตอบเลย
ยัง เราคุณเมียยังเราคุณเมียยัง
เออมึงเห็นบ่บัดนี้
เออแต่ไม่มีโต๊ะ
อุตส่าห์ซื้อ
ถือไหมถือไหม
ราคา73 บาท
70 บาทบ่ถือว่า
เออบ่จัก
ถามเขา
โอ้ย่างไปเลย
ไปเบิ่งแล้วบ่มี
บ่มีก็คือบ่มี
เขาว่ามีโต๊ะ
บ่มีบ่มีบ่
บ่มีมีแต่โต๊ะหินอ่อนหาเบิ่งแล้วเตี้ย นี่น่ะนี่ไง เป็นไง
อันนั้นมันไม่หิน
แบบนี้เรามีแล้วเราพี่จิงซื้อมาให้แล้ว
ซื้อไปแล้ว
ซื้อมาแล้ว3 ชุด
อันนี้เป็นโตหินอ่อนห้ายังไม่ครับ
เออกับมันเป็นลายหินอ่อนเนี่ยโอ้ย พอละนายเดียว
โอ้แต่ว่าเออมีครับว่ามันใช้แก้วได้
ให้น้องมุกตาเนี่ย ของดี
นี่ไหม
สวยเนาะแล้วก็บาท69 บาท
69
หนาหน่อยเพื่อน
บ่ถือว่าแพง
อันนี้เราจะถ่ายให้ซีได้ชมว่าที่นี่ก็มีมันม่วงก็มีนะคะ
หอไอฟิลก็มีเด้
ฮะ
หอไอฟิลก็มี
เอามาให้อยากคะ
ได้เนาะ ซื้อไปเด้ออยากเพื่ออยากไป
กล้องน่ารักดีนะเดียว
นี่นี่เสื้อนี่ชุดในห้อง
นี่ทางนี้ก็บ่จักเหรอโต๊ะ
ในห้องหน้า จุดได้เนี่ย จะไม่กินหอมเลยเนาะ
ไม่มีจริงๆ จุดประสงค์เรามาดูโต๊ะนะคะ แต่ว่าดูแล้วนะคะอุ้ย
เด้ผาเสตีน
กระบะหมอเมน
หมอน
หมอนนั่งหรือเปล่า
เออหมอนนั่ง
เออหมอนั่ง
หมอนนั่งหมอนนั่งเบาะนั่ง
อันนี้ก็หมอนกอดหมอน กอด
นั่งทั้งรถบ่
เจ้าบาทร้อยกว่าบาทนี่
อะไรกระบาดวะ
แม่นเวลาเขานั่งนะ
นี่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 หมอนนั่งค่ะนี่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 
เออพี่ท่านอันนี้ค่ากลัว
ไม่ท่านพี่ มันจะนั่งแบบนั่งเต็มดากเต็มก้นดีอย่างสิวะแม่
ร้านหมูกระทะ
ไม่มีใช่ไหม เราไปซื้อของเราแหละราคามันล็อกไว้แล้ว
นั่น มันล็อกราคาไว้แล้วนะ
ล็อกราคาไว้แล้วไหม ไม่มีจริงๆตรงนี้ ได้ยังคุณเตี้ย ค่ะ
โอ้กระทะทองแดง
อุ้ย
ไหน
จะซื้อไปให้ใครคะกระทะทองแดง
ไปแฮวดู
เอออีหลีดาเดกระทะทองแดง
เออก็ยังมากระทะทองแดงไงวะ
ทองแดงได้นี่
FC คันบ่เคยเห็นกระทะทองแดงมาเบิ่งนี่เด้อ นะครับเนี่ย
เอาห้องท้องเหลืองบ่แม่นติ
อ๋อ
ทองเหลืองอะไรทองแดง นี่จานห้อง
อุ้ย เคยทราบถ้าเขาขายของเนาะดีๆเนาะ
60 บาทเองเตี้ย
แม่น
ถ้าเราขายเฝอนะคะ
เอาไปหยัง
เนี่ยเรามาซื้อตรงนี้ได้เลย
เอาไปซื้อขึ้นห้านตัว
อืม
ขึ้นห้านยัง
ฝ่าผ่าเปี่ยง
หาแนวอันช่วยเจ้าของละ
ปิดตู้ไผว่าบ่มี
ใส่ มีเบิดนั่นแหละเตี้ยเธอซื้อไปยังเนี่ย
ไม่เขาว่าอยากได้เลด
เตี้ยอยากได้หม้อเหรอเตี้ยอยากได้หม้อ
อยากได้อัน มันบ่มี
ก็นี่ดิ
ฮะ
อันแบบไปกินแบบ
ถาดเถอะมึงเนี่ยเก๋เนาะ
อืม
อุ้ยสวยดีนะคะสีผลไม้
ใช้น้ำจิ้มนะครับ
อุ้ยเก๋มากเลย เห็นไหม คือตะเกียงรถนี่ตัวนะข้างหลังเตี้ยค่ะ คือตะเกียงมอเตอร์ไซค์นี่
เฮ้ย
อืม
มากเหมือนกับ
ไว้ใช้ผลไม้อันนี้ครับ
เด้ขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอย่าพาออกไปพาใจเย็นใจเย็นมีไปแล้วซื้อไปแล้ว
มีหมดแล้วอันนี้ค่ะ บ่มีแต่ถ้วยซ้ำอยู่นี่ค่ะ
ก๋วยซ้ำ
yes
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเย็นเรารู้แล้วเรารู้แล้วมันอยู่ตรงไหนเรารู้
เดี๋ยวลงทุนอีกเยอะ
เจอกันไม่พอ
แล้ว
เออ
โอ้กระถางต้นไม้ไหมคุณนะ
แต่ที่งามดูใช่
กิเลสตัณหาก็จะเกิดเลยเนี่ย
เออนั่นไอ้ท่ายายโทรมากัน
ยัง ไม่ยังเพิ่งนี้ ไม่มีหรอกเขายังเราเอาคลิปไปซื้อ ไม่มีนะคะร้านเราอยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ ต้นไม้ประดับบ้านดิเดินไป
เนี่ยกระเป๋าหมา กระเป๋าหมา
สิใส่ไปค่ะ
ใช่หมา หมาน้อย
รู้แล้วนะคะนี่นะคะรู้แล้วอุ้ยตาหักแท้ ไป
เออ
อะไร
คือปะ
ดีจะไปทำอะไรคะ
ซื้อไปใส่ผมเนี่ย
เครื่องมือช่างก็มีนะคะ FC
โอ้คัตเตอร์แม่เอาขึ้นไปจะย่านเนี่ยคือฮักแกเลย
ย่านขึ้นในหนังเนาะ น่ากลัว เป็นสั้นเลย เนี่ย
โอ้ยเลื่อย
อันนี้ผลไม้
โอ้นี่ไง
โอ้ต้นไม้ปลอม
นี่ไงเดี๋ยวเราค่อยซื้อไปประดับเราจะเจอแล้ว
นี่ไงต้นไม้ปลอม นี่ ต้นไม้ปลอมเราเจอแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยซื้อไปประดับตกแต่งเอา
โอ้ต้นไม้ปลอมนี่ไง
เวลาเราทำฉากเสร็จใช่ไหม
ใช่
ทำฉากเสร็จเราเดี๋ยวเราก็ซื้อต้นดอกไม้ปลอมนี่แหละไปใส่
โอ้
จะได้ไม่ต้องรดน้ำ
สวยมาก อุปกรณ์สุขภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นท่อเทอที่ท่านะคะมีหมดเลยด้านนี้
แมนเดี๋ยวเราเจอแล้วนะครับผม FC เนี่ยถ้าเราทำฉากเสร็จเดี๋ยวเรามาซื้อดอกไม้นี่แหละไปประดับตกแต่งเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเป็นบ่ล่ะ
ถาม
เอาสมมุติว่าเอามันก็ต้องมีแบบว่า toilet แม่นบ่ป้ายทางมองอันที่ผมมันว่าซีเอสมองกับห้องน้ำบ้านหลังบ้านสีชมพูอ่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
มันก็สิมันเป็นคำเป็นคำว่า toilet แล้วเขาก็มีดอกไม้ไปประดับตรงนั้น
อ่า อืม
แล้วมันจะสวยเลย
ค่ะโอ้ยดอกทานตะวัน มีครบ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือโทรศัพท์นะคะมีหมดเลยนี่สายชาร์จนี่หมดเลย นาฬิกานะคะ
นะครับผมใครอยากมาซื้อก็ซื้อได้นะครับผมที่นี่นะครับผมอะไรนะ
โอ้ แมน
ชื่อร้านเพิ่น
DIY ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ นี่ต้นนั้นนี่ไม่ปลอมอย่างงามมาก
งานไงวะ
ไปไว้น้ำมุมของร้านไหม
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาสิได้อันเอ็ดอันจุดอันให้แมทอยู่
นะคะก็มาดูนะคะ เลือกดูเนาะนะคะแล้วก็ นี่ไงตะข่ายอ่ะที่พี่แกอยากได้อ่ะแบ่งขายอ่ะ139 บาทเองเนี่ย
นี่ไง ไอ้เตี้ย แต่ใครที่เป็นนูนาอยากได้
189 บาทก็มีเนี่ย เอาเหรอ
อ๋อ
โอ้มีทุกอย่างอย่างนี้เนาะ
เนี่ยแนวเสียบนี่
อยากได้อยู่ แต่ไม่รู้เดี๋ยวลองถามพี่จริงเผื่อแกมีอาจจะส่งมาให้ก็จะด่าว่าซื้อทำไม จะโดนว่านะคะ แต่ว่าอุปกรณ์การค้าขายนี่เยอะจริงๆ
อืม
โลลี
ว้าว
โลลีลือลา
นิ่มมันอยู่พลาสติกนิ่ม
ใช่ค่ะ ขวดน้ำ
เอ๊ะอย่างนี้
คือขวดน้ำลูกได้
ขวดน้ำลูกไส้ค่ะ
อ๋อไปโรงเรียน
พี่ดิ
หัว
ไปทางใต้ดิ
เออ
ไม่ได้ให้น้องมุกตาเนาะ
หัวโอ้ใหญ่โพด
หอมโรงเรียนกันดี
ของเฮามีอยู่
เอาน้อยๆนี่ละเฮ้ย
เอาแบบใหม่ให้ลุงหน่อย
มันใหญ่
ถูก
อันที่เป็นกระบอกอันที่แถมมานะมันนะ
นี่มันจะเป็นจังซี่เนี่ยนะตัวทั้งเทิงเนี่ย
เอาแบบสะพายให้น้องเลยจ้ะ
มันก็สวยอยู่
นี่เห็นปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าเยอะอย่าเยอะเอา ไม่เอา
เออ
ไอ้30 กว่าบาทหนึ่ง
8 90 บาทมันเลย
แค่ถือ
นี่นะ ของเด็กของที่มีลิขสิทธิ์เลยไหม
เราก็ต้อง
ใช่
ไล่การ์ตูน
99
ลูกชายผมมันบ่ใส่อัน โหลมันได้เด้
อันนี้เอาตัวนี้ละนี่เอาปลาว่านปลาสลามนี่ละ
อุกอ่างเนี่ย มันสั่งเอื่อยมันแต่ละดอกเดียว200กว่าบาทเลย
อันนี้ 33 บาทนึงนี่ค่ะ
ที่เอากระติกน้ำแบบ
เอ้าก็สวยด้วยเหรอ
นี่ดิ
โอ้ถ้าว่าเอาซ้ำนี่ก็อยู่เฮือนก็ซ้ำกันนั่นตัว
อ๋อมันดูก็เนี่ย
นี่ละ
พี่นาเราไปอยากซ้ำมันนะพี่นา
มันเลย
อยู่เฮือนก็ซ้ำนั่นเนาะ
เอาไปโรงเรียนค่ะ
เอาเปิดเบิ่งก่อนมันอยู่ดีบ่
อ๋อ
ลองเช็คก่อน
โอ้ย
เพราะตัวนี้อยู่ดีกว่า
ตัวนี้มีหลอดอันนี้
ตัวนี้อยู่ดี
เออตัวนี้ไม่รอดของโอ้ของอยู่เฮือนกันแบบนี้แหละ
อืมอันนี้ละเปิดปิด
ไหนเบิ่งปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเปิดมันหัวบ่น้ำนะปัญหามัน
เขามีทางน้ำให้กินโรงเรียน
หัวตัวนี้
มีทุกที่แหละเด
หัว
มีทุกที่นั่นแหละ
นี่ลูกยางตัวนี้มันสิบี้
อืม
ตัวมันบ่หัวตัว
เออ
ของอีมุกมันยังเงินรักษาของบ่เป็น
นี่ละคันเลือก
หรือเปล่าครับ
เถียงหัวปับปับโลด
โอ้ยถ้าได้เถียงอยู่
อ่ะเดี๋ยวเอากล้องเดี๋ยวเอากล้อง
หลาย
คู่นี้ก็ไม่แตกต่างจากคู่เรานะคะสิ
ถ้าจะเถียง
อย่าให้โซเด้พ่อจะจอดรถอะไรกันลงหัวเด้
ใช่ทานอะไรอย่างเดียวครีมอ่ะอันนี้ครีมยังไงอ๋อครีมมันนั่น
ครีมทาผิว
ว่าเป็ด
ความ
เด้ใบละ12 บาท
เอออันนี้ที่จะว่าฮะ
อ๋อ
อันนี้จะสาเป็นยังไงนี่
ใบละ12
นี่คือ
พ่นสีพ่นสี
บ่แม่นพ่นสีนะหยอดน้ำรถไถกูนะ
อ๋อ
อืม
ตัวนี้ก็งามอยู่แต่มันหาสิบ่อิ่ม
อ่ะนะคะก็
ง่ายโพด
เลือกซื้อกันไปเนาะนะคะ
หัว
โอ้ย
เอาเสาสิฟันออกก่อนไป
เนี่ยปิดตา
เที่ยวตัวนี้บ่
เนี่ยยัง
เอาแนวคัดตัว
เอาไหมมาแล้วกิเลสก็จะออกนะคะ จะประมาณนี้
แล้วก็เอาอยู่ได้ละมันนิ่ม
อืม
เอาปะ
เอาสี
เอาสีนี้ก็ได้
มันจะรู้ว่าดำมันวะ
แม่น
นะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวเราอัปเดตคลิปต่อไปนะคะ
ครับ
FC นะคะวันนี้ก็มาชิวๆที่ DIY บ้านม่วงนะคะ
ว่าอันนี้25 บาทมีกระดุดกระดุดอย่างนี้
ไม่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 
ไม่เอาเอากระดุดเดียว
ไม่ได้จบคลิปนะคะ